ครับพี่น้องครับวันนี้ห่อสีผ้ากันไปกินข้าวเที่ยงอยู่สวนโพนหาดครับ พาลูกสาวมาเอาเครื่องปรุงครับ ไปก้อยปลาต้มปลา โอ้ยหัวแตก ไปด้วยซาเล้งของตากับยายครับแกทำไว้ดีมากเลย เดี๋ยวให้พี่เนียเป็นคนถ่ายนะครับ ใส่เวลา ประมาณ กิโลหนึ่ง เราขับรถส่งของคุณครับอ้า
ดูว่าใช้เวลากี่นาที
ไม่ไหลพี่
อยู่อยู่แหมานำอยู่แหมานำคอยอยู่มันมันตอมกันมันก็หอบขึ้นเลยจังมาปลดเอาถึง เออ
ไว้แล้วไว้แล้วบ่มีแล้ว
ที่เดี๋ยวอยู่ทางบกสิ
ดินอยู่มันดินอยู่นี่
อืมมีอยู่ดอก
ไว้แล้วลุง ไว้แล้วมีแล้ว
นี่ดิ
ว่า โอเค อ่ะไว้แล้ว
ตอมขึ้นมาทิมขึ้นมาแหนั่นโจมขึ้นมาโลดจังบ่หลุดอย่าไปยกอยู่ในน้ำเขาปนบ่ออกเด้แบบมันอันนี้มันออกเร็ว
อุ้ย
กูห่อนกูหนีดอกเข้ามาในบ้าน
ไปลุงไปแล้ว ไปไป
นี่นี่นี่เกือบใส่มาเด้อ
อันนี้ใครวะลูก
อืมใคร
ย่างปลาหมอย่างปลาหมอไปเอาไปพุ่นละ
ใครวะ มาพี่น้องครับ
เออเดี๋ยวไปเคียงย่างเอาไปพุ่
เสียงเงี้ย
นแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่หลายพี่น้องไม่หลาย
แหน่แม่นหุบไป
ไปครับ ปิ้งกับสมตำพี่น้องครับ
วันกับ ปลาโตเฮ็ดหยังอ่ะ
นี่บ่กินบ่ลูก
บอ
นั่งหมดเลยถ้าไม่หมองนาง บ่มีลมเลยเนาะ
นี่แค่เสร็จมือละ
ตัวกูเดี๋ยวมึงเนี่ย
นี่เส้นนี้ก็ได้
หนูบ่กินบ่ลูก
ต้มปลาเค็งกินข้าว
บอ
ดีครับพี่น้องครับ แต่ตอนนี้เฮามาเฮ็ดท่อระบายน้ำ ในหน้างานนี่ครับน้อง น้ำจะสะอาดพี่น้องเฮาเบิ่ง ว่าเฮามาวานเขา ไว้เฮ็ดท่อระบายน้ำลงบ่อ เมื่อวานปลูกต้นไม้พี่น้อง มะยงชิด ได้ฝนมาแล้วฝนแรกเลย มาพี่น้องมา เรียก ลงน้องไป อืมบ่หอดหนอง
อ๋อเราให้ต่อใส่นี่
น่าว่าเอาเหย้าเลย ความเฮ็ดไว้โอ้ยบอกหกนิ้วพุ่นน่ะ ไปใส่งานเลยวะล่ะ อืมใส่ทองยังไงวะ อืม ปลาหน้าเขาเวลาเขากับปล่อยน้ำเวลาเขาจะเกี่ยวของงานเนี่ยเขากับปล่อยน้ำลงมาให้น้อง สามารถเก็บปลากินได้ ไปพี่น้องไปผมขออยากไปเอาบักจอบกันครับ จอบมาครับพี่น้องครับ เวลามีหน่อยแล้วก็ต้นทุนมีหน่อยครับเราเก็บของเก่าที่ มีประโยชน์มาใส่ครับ นี่ครับ ขุดร่องน้ำแล้วก็ เราจะใส่ฟางครับใส่ฟางอัดอ้อยแล้วก็เอาดินเข้าไป อ่ะพี่น้องมา คิดว่าไหนใส่ได้อยู่ครับ พี่น้องครับเราใส่สูตรอัดเฟืองครับ อัดเฟืองอัดดินเข้าไปเราเอาทอใส่เข้าไปครับนี่ ความต่างระหว่างทอมันต่างกันแห้งครับ แต่ระบายน้ำบ่จำเป็นเอาทอใหญ่ขนาดนี้ครับพอเราไปเอา ของที่มีอยู่ครับหกนิ้วครับใหญ่โพด ผมก็สิอัดทั้งดินครับดินไปแล้วรอบนึง ผมเอาเข้าไปประมาณเกือบ แปดสิบเส้นนะครับเกือบเมตรเลยครับนี่เอาท่อเข้าไปนี่ นี่เขาก็สิเอา ยัดดินยัดเฟืองครับนี่ครับ ให้เข้าไปสองรอบแล้วรอบที่สามครับ ทุ่งครับพี่น้องวันนี้ อัดเข้าไปครับ อัดเข้าไป ครับพี่น้องครับฟังตรงขามครับ คือฟังตรงขามของงานใหญ่ครับนี่ หน้างานนี่ครับที่ห้องสีระบายน้ำครับวางระบบท่อระบายน้ำออก เวลาน้ำมันไหล ต้องมีการระบายน้ำครับพี่น้องครับ เราต้องเฮ็ดขอต่อ ขอต่อเพื่อกดน้ำออกกดน้ำเข้าพักน้ำไว้ครับนี่ครับ พาพญาตเฟี้ยงไว้ โอ้ท่อสี่นิ้วครับนี่ ท่อสี่นิ้ว โอ้ยฝั่งคือหกนิ้ว ฝั่งนี้สี่นิ้ว แสดงเขาไปหาสื่อท่อสี่นิ้วมาให้เรานี่โอเคอยู่นี่ พอท่อสี่นิ้วมันบ่แพงครับให้พ่อครับเป็นตัวระบายน้ำจาก หน้า ย่ามน้ำมากกว่าแงกลงครับ ไปไปทางไปไปเบิ้ง ครับน้ำเข้าไว้แล้วระบายอันนี้ให้ไปแล้ว นี่ครับนี่กระสอบกระสอบนี่ ตรงนี้กระบบน้ำเข้าปล่อยจากหน้า จากหน้าลงไปใส่หนองนี่ครับปลายหนองเขานี่ เห็นปลายท่อปะครับ นี่คือการระบายน้ำวางระบบน้ำ มันก็มันก็ต้นนึงไอ้นั่นกันทุนทุนอันนึงเดี๋ยวไปปรับปรุงใหม่เพราะว่าท่อมันตันอยู่ นี่ลงเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เขากำเฮ้า เขากำภูเขียว ลงเรียบร้อยแล้วค่อยเบิ่งว่าย่างมันขึ้นเป็นแนวใด สามมาสามเมตรไอ้สามนิ้วมันแม่นบ่ โอ้ยแห้ง นี่ครับ สอบที่ขุดออกมา ปกติผู้เฒ่าเราก็สิเอา กระสอบครับกระสอบอุด ย่ำกับว่าเปิดออกเปิดเข่าสงสารเราครับเข้าเทระบบไปเราไปเลย ครับพี่น้องครับห้อยไฟใหม่ครับ มาสูงไฟใส่ นี่ครับท้องแตก นี่ก็จะแก้ใหม่
ต้องเสียม
ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ ตัดหนองมันแตกออกแล้ว ความสะอาดจังหน่อย นี่ครับเราไปเลย โอเค นี่ครับ เนี่ยบ่ พอหัดใส่ น้ำที่มาสูงบน ครับพี่น้องครับทอห่อเรียบร้อย อันนี้เขามีฝาสามเขาก็ใส่ฝาสี่ป้องกันแค่ว่าบ่ให้ฝาออกครับ ประมาณนี้ เขาก็ต้องล่มมากครับย่ามหนามันถ่วม ล่มมากเดี๋ยวเขามากลนลงอีกจังหน่อยนึง กลนนี่อาจจะบ่สิเกะกะไปในหลักทางลงเนาะ ให้พอมาเฮ็ดเบิ่ง กลนลง น้ำไม่มาแถวนี้แหละน้ำ เดี๋ยวเขาต้องลงกันอ่ะสมมติว่า พอแล้วอาจจะเป็นไว้ไว้มองให้ น้ำมันมีหักกับลง ครับซ้ำ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ไปครับไปทอซีนิ้วครับอันนี้ ลงหนองไม้ครับ ต่อเดี๋ยวทอ งานใหญ่ครับเพิ่นใส่ทอซีนิ้วไว้เขาก็ต้องไปหาซื้อทอซีนิ้วมาใส่ครับพี่น้องครับมาครับ คิดว่าเป็นสี่นิ้ว นี่ครับทอสี่นิ้ว ทอเราฝังมันประมาณสี่นิ้ว ถือว่าหากับว่าแมนพี่น้อง ทออย่างเงี้ย เราต้องมาดัดแปลงเอา นี่เขาต้องท่ากาวครับเพราะเป็นหมองที่เขาเพิ่นสิหมุน นี่เราสวมกันให้กาวตัวมันแข็งก่อนถ้ายังมาหมุน ครับใส่เข้าไปครับนี่จบ งานสอง เรียบร้อยเนี่ยก็ เกี่ยวไปครับลงครับเปิดน้ำ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องไปครับ เพชรกอกเทิงๆบัดเพชรสองงานแล้วมาแก้ไขหมองน้ำหัวเราหมองนี้ครับ หมองสามแยกนี้ครับนี่ น้ำมันหัว น่าจะฝืนเกินไปเดี๋ยวตัดต่อบ่ให้มีขอต่อหลาย แล้วก็เฮ็ดสามทางครับออกไปหาต้น สามทางกอกยังไปอยู่ครับไปอยู่ต้นที่สองครับ ยางหน่อยไปอีกจะกอกหนึ่ง ให้สายยางเราถึง เพราะเราอยากปลูกของแถวนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยว หาทอครับพี่น้อง ไปครับ พี่น้องครับเอารีไซเคิลทอเก่าๆครับ เมื่อกี้มีทอแตกกว่านี้ ก็เลยเปลี่ยนให้พอกับแม่ครับ จะมีการปรับปรุงพี่น้องครับนี่ครับเอาเก็บทอ ที่บริใส่จากข้างบักบวงบักบวบนี่ครับมาต่อกัน เพื่อห่อเสเฮ็ด กอกอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับกอกตัวหนึ่ง นี่ครับ ไปไว้แถวช่วงกันครับลองเบิง เก็บของที่มีประโยชน์มาใส่งานใส่ได้บ่ ไปครับลุยครับ ลอยครับพี่น้องครับ แล้วก็เพิ่ม สามทางเข้ามา ขยายก๊อกน้ำเพิ่มจาก มุมนี้ครับ ไปหา คู่ไม้ครับนี่ เก็บของเก่ามาใส่ประโยชน์ครับนี่ ต่อสายยางไปหาไอ้ มะยมชิดเฮ้าสองต้นแล้วก็พูนครับสายยางห่อบักสมโอมองอิด ก้อนอิดตั้งอยู่พุ่นครับพุ่นครับ เดี๋ยวไปเทสน้ำพี่น้องเขาเบิงนี่เป็นน้ำมาจากแท่งพี่น้อง การปล่อยน้ำมาจากแท่ง มาจากแท่งแล้วครับสูงสามเมตรห้าสิบ ด้วยแรงดันของความสูงครับ น้ำมันก็ยังใส่ได้อยู่ พี่น้องครับก็ต้องไม่น้ำปัน ไหลลงมาจากที่สูงสู่ที่ต่ำ ใส่กอกเรียบร้อยพี่น้องครับ กอกพลาสติกมาใส่ อ่าครับพี่น้อง ไหลจากจากเลย น้ำใสกิ๊กครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลองเทสน้ำครับแล้วก็ว่าเบิ้งปลายสาย ในบ้านเบิ้งว่ามันที่ไหลมาครับ ในบ้านท้ายปลายสายเลยครับ ไปเด้อ
ออกท่อผุนเอาพุ่นเด้ <laughs> หน่อยๆ
ออกหลายบ่
พอคันน้ำหลายมันอาจสิไหลหลายก็ได้ นี่เด้มันก็ซึมออกหม้องนี้แนวท่อมันน้อยเนาะ ท่อผุนมันน้อยมันก็ต้องออกหม้องนี้ก่อนนะ เห็นบ่
นั่นแหละ